หอคุกกี้นี่นะใช่แล้วพวกเธอฟากหนึ่งเป็นสีทองอีกฟากก็เป็นสีธรรมดา แปลกจังฮะ ทำไมคุกกี้ที่เราดึงมันไม่เหมือนกันน่ะเดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวนะแมรี่ซึ่งเป็นคนรวยด้วยคุกกี้สีทองพวกเธอแข่งกันซะดุเดือดเลยนะใจเย็นๆก่อนสิ หยุดดึงก่อนที่จ้าฮะตายแล้วและนี่คือ challenge รวยปะทะจน นี่พวกเธอพร้อมยังมือใหญ่มาเริ่มแล้วก็มือเล็กพร้อมฝังเพชร <gasps> ดูนะสิฉันก็อยากได้อาหารมื้อใหญ่แบบนั้นบ้างอะ ถ้าดูจะสนใจกับของชิ้นใหญ่ได้จริงๆเลยนะนั่นน่ะ ใช่แล้วเบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ยนะ ฉันจะกินให้หมดเลย <laughs> กินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะแคทเชิญเลยจ้า โอ้แมรี่แล้วเธอล่ะฮะทำไมของฉันมันเล็กจังอะ ไอโฟนอะไรเนี่ย ถามจริงนี่พวกเธอไปร้านอาหารแบบไหนกันล่ะเนี่ยฮะอันที่สองเลยนะนี่เราแลกกันมะโอ้โหจะเอาไอโฟนแลกกับอาหารมื้อใหญ่เลยเหรอเนี่ย เฟรนช์ฟราย <laughs> ดีจัง เต็มที่เลยนะ เซลฟี่ เชิญอย่ากินเบอร์เกอร์ยักษ์ไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเลยนะเนี่ย รอแป๊บนะดูนี่สิ กล่องแมคโดนัลด์ฝังเพชรของเคทนี่มันแบบว่าเธอพลาดของดีแล้วล่ะลองเทดูสิโหไม่จื้ยฉันว่าเธอพลาดไปแล้วล่ะเริ่มจากตรงไหนดีอันนี้ดีกว่า อันนี้น่ากิน โหเสียดายอ่ะช่างเหอะให้นางลองใช้ชีวิตหรูๆบ้างก็ดี ว่าไงสาวๆกินพิซซ่าอยู่เปล่า กินแน่นอนแมรี่ happy เชียวนะเพราะว่าปกติพิซซ่านางจะเคลือบด้วยทองอะ เหมือนพิซซ่าธรรมดาทั่วไปอะเนอะไม่มีวันยะกินเถอะแก ฉันรู้ว่าเธอหิวนะอ๋อฉันนึกออกแล้วกลิ้งกลิ้งกลิ้งสั่งพิซซ่าคนรวยหน่อย <gasps> ใหญ่มหึมา บอกละเอาละคุณแมรี่ฟาดให้เรียบเลยนะคะ นี่เธอกินคนเดียวไหวเหรอให้ฉันช่วยมะ <laughs> ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเจียว อร่อยสงสารเคสจังเลย เนอะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ว่าไงครับ นี่เลยคือตังค์ในบัญชีเธอไม่พอนะโทษทีฮะ <laughs> คนอยากจะรวยเหรอ สงสารเธอจริงๆเลยนะ ทีนี้ก็ต้องเอามารวมกันทำไมไม่อบให้ฉันล่ะเนี่ยร้านอาหารอะไรก็ไม่รู้นี่ดูสิเกือบจะเสร็จแล้ว เตาอบมินิจ้าบอกเลยผู้บรรยายซื้อไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะใส่ไปเลย <laughs> ฉันว่ามันต้องออกมาดีแง่แง่ตั้งเวลาไว้20 วินาทีก็พอ เรียบร้อย ขอดูหน่อยสิรอดกินแล้วนะ <laughs> อย่าหัวเราะสิ จิ๋วแต่ก็แจ๋วนะยะ แต่ก็นะมันอร่อยสุดๆเลยอ่ะ โทษทีนะเคส น้ำพุช็อกโกแลตโอ้แม่เจ้าว้าวดูโดนัทจิ๋วของเคสสิถึงแม้ว่ามันจะเล็กแต่มันก็อร่อยนะ และนี่คือหอคอยโดนัทคนรวยนี่ดีจังเลยอ่ะดีงามอะนะเคสเธอคงจะได้แต่ฝันนะนะ จุ่มแล้วนะโอ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวตามแมรี่แล้วเด้อ เฮ้ยถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คงจะดีอ่ะกัดกินได้เลยเคส อ๋อใช่แล้ว ต้องใช้แก้วเติมช็อกโกแลตลงไปหน่อยนะ แซ่บเวอร์น่าสนใจนะว่าปะ <laughs> แล้วก็เทลงไปเลย ที่สุดของความอร่อย ขอกินหน่อยสินะขอหน่อย เฮ้อ เธอทำหอคอยของฉันพังหมดแล้วเฮ้ยฉันจะแก้แค้นเอาสร้อยไปทำอะไรอ่ะ โอ้โหเขาก็เอามาโปรยแบบนี้ยังไงล่ะบอกไว้เลยนะนี่คือขนมที่แพงที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นเลยโดนัททองคำยักษ์ยังไงล่ะอ๋อดูหรูหราหมาเห่ามากเลยอะบอกเลยว่าจ่ายไปหลายล้านเหมือนกันนะเนี่ยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เอาละสาวๆพร้อมยัง อ๋อของแมรี่ฉันได้แค่กระเป๋าเล็กๆเองเหรอส่วนฉันขนมสีทองอร่ามรสนี้อร่อยมากแต่ราคามันคงแพงมากเช่นกันนะนะ ลองกินดู ขนมนี้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันมีนิดเดียวอ่ะมาดูกันว่าแมรี่กินเผ็ดได้หรือเปล่า ได้แน่นอนเปิดกันเลย สีทองเหรอเพราะว่ามันทำมาจากทองเลยสิยะเป็นไงบ้างอะแมรี่ก็ เผ็ดอะไรเบอร์นี้ นี่ขอนมหน่อย ไม่ใช่แบบนี้ดีกว่าเยอะ <laughs> ใช้ได้หน่อยนะโอ้โหเคสโดนไปแบบเต็มๆเลยอะการล้างแค้นคงจะต้องมาแล้วล่ะงานนี้แค่โยนลูกอมใส่ในครกของยายเคสนั่นเคสบ๊ายบาย จะเตรียมบอกไว้ก็ดีนะ เอ้าไปเที่ยวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเฮ้ยเธอนี่ เปิดได้เลยแมรี่โอ้โหขนมเยลลี่เยอะจังเลยอะเจ๋งไปเลยนะ ใช่ปะเต็มที่ได้เลยจ้า อ่ะเคสตาเธอแล้วอาจจะไม่เหมือนของแมรี่แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ โอ้ยดูดิเยลลี่พวกนี้น่ากินเนอะแล้วจะทำยังไงให้มันออกมาดูดีกันล่ะเนี่ย เอาไงดีนะ โอ้โหของแมรี่เปียได้ด้วยเฮ้ยอิจฉาเอาหลายๆรสมารวมกันดีกว่าเคี้ยวได้เลย อร่อยสุดๆแฮะ <laughs> เคส อร่อยจังเลยอ้าวหมดแล้ว แบบนี้จะต้องทำอะไรสักหน่อย แล้วไงต่อขอแก้วหน่อยสิ ได้เลยจ้ะ เอาล่ะมาดูสิว่าเป็นไง เทลงไปแบบนี้เลยอู้ผู้บรรยายว่ามันจะต้องออกมาดูดีแง่ ทีนี้ก็เป่า ใช่แล้ว ว้าวโอ้มันละลายแล้ว ทีนี้ก็เอามาเคลือบให้สวยงามเจ๋ง ดูเลิศมากเลยค่ะ นี่จะเสร็จได้ยังอะ อะไรเธออยากกินนะสิฉันรู้ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ฉันอุตส่าห์ทำขึ้นมาใครจะไปแบ่งกันเล่า เอลซ่านี่เธอมาได้ไงอะ โอ้โห หุย สีทองแสนน่ากินอ่ะ อ้าวเคสเธอได้แบบธรรมดา <laughs> โอ้โทษทีที่ขำ เฮ้ยอารมณ์เสีย ดูเหมือนเคสจะนึกอะไรออกฮะยายน่าจะทำอะไรของนาง นี่เธอจะเอาสีไม้กับกระดาษมาทำเพื่อ รอดูสิยะ ฉันจะทำงานศิลปะลงไปนี่เธอวาดรูปเป็นด้วยเหรอฮะคู่100ใช่แล้ว โห ก็นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยโห นี่ฉันว่าลองเพิ่มสูตรลงไปอีกสักตัวดีมะแหมแมรี่เธอนี่แผนการร้ายกาจมากผู้บรรยายก็อยากกินนะฉันจ้างเธอวาด1,000เลยเอาไปสิได้เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ไม่รู้เลยว่าเคสจะวาดอะไรอะเนอะสงสารอะเอาป่าไปปะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> เจ๋งมากทำได้ดีมากจ้ะเคส กลิ่นนี่มันเฮ้ยช่างเหอะฉันกินช็อกโกแลตของตัวเองก่อนก็แล้วกัน ของฉันคนเดียวยะ ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าห้องนี้จะเหม็นปลาไปหน่อยแต่มันก็ยังอร่อยนะเต็มที่เลยนะจ๊ะแมรี่ อร่อยสุดๆแล้วก็แพงด้วยแล้วเธอล่ะแคท นี่เลย มีเซอร์ไพรส์2อัน ดูช็อกโกแลตนี่ดิ เจ๋ง ขนมที่แสน perfect ใช่ แค่เนี้ย นี่แกหล่อเล่นใช่ไหมเนี่ย แล้วเธอล่ะ ฉันก็ได้อันเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะนะ ประเด็นมันคือใหญ่เวอร์โอ้โหทำฉันอึ้งไปเลย นี่ลองชิมดูสิ โอ้โหเคทเรามาลองหาวิธีทำให้มันใหญ่ขึ้นดีมะ กล่องก๊อปปี้นี่นาเจ๋งใช่ไหมล่ะแก โยนเจ้าจิ๋วนั่นลงไปเลย ได้เลย รอดูว่าเป็นไง เทเลยจ้า <gasps> นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย คือมันอร่อยมากอะ ใส่ลูกอมไปแค่เม็ดเดียวเองเนอะฉันอยากลองมั่งอะ นี่ฉันขอลองใส่ดูได้ไหมอ่าฮะ ไม่ คือแมรี่เธอโอเคปะเนี่ยเละหมดเลยขนมของฉัน โทษทีนะแมรี่ ขอบคุณที่แวะมานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ